สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 13 สิงหา 2567 นะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ PCX 160 ตัว ABS สีดำด้านนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนสิงหานะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS สีดำนะฮะตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวนะฮะที่เป็นสีด้านนะครับ สำหรับตัว ABS นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 5 สีนะฮะก็จะมีสีดำด้านนะครับ สีขาวดำนะฮะสีน้ำเงินดำสีแดงดำแล้วก็สีเทาดำนะครับ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใช้งานนะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda PCX 160 นะฮะวันนี้มาแนะนำราคาเงินสดรวมจดทะเบียนเลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดร่วมจดทะเบียนอยู่ที่ 101,900 บาทนะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS นะครับนี่ฮะ ตัวนี้เบรกหน้านี่จะเป็นดิสนะฮะแต่ว่ามี ABS นะส่วนข้างหลัง ก็จะเป็นดิสเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่มี ABS นะครับเนี่ย ข้อดีของ ABS ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะแล้วกำเบรกหน้าเบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับ ส่วนยางนอกหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบ เรเดียนนะจะไม่มียางในนะฮะยางนอกก็ใช้ของยี่ห้อมิชลินอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ระบบไฟทั้งชุดนี้จะเป็น LED นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทน สีด้านนะฮะสำหรับปี 2024 ก็มีอยู่สีเดียวนะก็จะเป็นสีดำด้านตัวนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีเงาหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ล้อแม็กสีทองตัดด้วยสีดำด้านก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับ PCX 160 นะแล้วก็ ตัดด้วยโลโก้สีทองนะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็นดิสนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดานะจะไม่มี ABS นะครับผมนะ ตัวนี้ข้างหลังนี่ ขอบ 13 นิ้วนะฮะส่วนข้างหน้าขอบ 14 นิ้วนะฮะ นี่ฮะข้างหลังนี่ขอบ 13 นิ้ว ขนาดยางนี่ 130 นะฮะทับ 70 ขอบ 13 นิ้ว เป็นยางแบบเรเดียนจะไม่มียางในนะฮะยางนอกก็ใช้ของมิชลินอย่างดีเลยนะครับ ส่วนฝาครอบท่อก็เป็นสีดำด้านนะครับ เนี่ย โลโก้สีทองนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ระบบไฟทั้งคันก็เป็น LED นะฮะไฟหน้าไฟท้าย ก็ LED ทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ เบาะก็จะเป็นสีเทานะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ เนี่ย สีนี้สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 101,900 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS นะครับ นี่ฮะโลโก้สีทองนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะก็ จะไม่มีขาดสตาร์ทนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็น 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะแล้วก็ขนาดลูกสูบนี่ 60 มิลลูกใหญ่มากนะครับ ใส่ขาดสตาร์ทไปนี่ก็กดไม่ลงนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะ แล้วก็เป็นระบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ U-box ก็ใหญ่นะเนี่ยฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ประมาณ 52 กิโลนะฮะ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ถังนี่จุน้ำมันได้ 8.1 ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Idling Stop นะฮะ ตัวนี้ก็เวลาใช้งานก็กดลงนะฮะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะฮะ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key หรือว่ารีโมทนะครับผมนะฮะ เนี่ยฮะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะก็จะมีปั๊มดิสสองข้างนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหลังฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลโหมดระยะทางนะฮะโหมดถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะนาฬิกานะฮะ trip A trip B ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะเนื้อสีก็จะเป็น สีดำออกด้านๆนะฮะสำหรับปี 2024 ก็จะเป็น สีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นตัว 2023 ก็จะเป็นสีแดงนะที่เป็นด้านนะครับ ตัวนี้ก็ Honda มาเปลี่ยนนะจากสีดำเงาก็มาเป็นสีดำด้านนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะฮะสำหรับคนที่ชอบโทนสีแบบนี้นะฮะนี่ฮะตัว ABS ล้อแม็กสีทองนะครับ ตัดด้วย สีดำด้านนะผมว่าสวยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 101,900 บาทนะฮะราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับเดือนสิงหา 101,900 บาทนะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS 2024 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ